สวัสดีครับ วันนี้พามารับชมรถบรรทุก 4 ล้อจัมโบ้ของค่าย Hino นะครับ รุ่น XZU นะครับ หรืออีกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะตอมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 136 แรงม้านะครับ ความยาวอยู่ที่ 3 เมตรของตู้นะครับแชสซีก็ 3 เมตร 3.082 เมตรครับแชสซีที่มาจากโรงงาน คันนี้ติดตั้งลิฟท์ท้ายมานะครับ เป็นแผ่นลิฟท์ท้ายอลูมิเนียมครับผม ความยาวตู้ 3 เมตรนะครับ กว้างภายในอยู่ประมาณ 1.8 เมตรนะครับ สูงก็ประมาณ 2 เมตรหน่อยๆนะครับ ตรงนี้อยู่ที่เรากำหนดได้เลยครับผม สามารถวิ่งได้นะครับ ไม่ติดเวลานะครับ 24 ชั่วโมงเลยจดเป็นป้ายเขียวครับผม ครับ หากมีข้อสงสัยใดๆ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ โชว์รูมเรายินดีให้บริการครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ